ไฟใต้ในอุ้งมือปชป เหตุการณ์กลุ่มคนร้ายกราดยิงพี่น้องชาวมุสลิมขณะกำลังทำพิธีละหมาดในมัสยิดไอปาแยอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสจนเป็นเหตุให้ชาวบ้านเสียชีวิต สิบเอ็ด ศพ บาดเจ็บ สิบสอง รายรุนแรงที่สุดในรอบ ห้า ปี นับตั้งแต่กรณีกรือเซะและตากใบ ครั้งนี้รุนแรงและท้าทายมากที่สุด ถือเป็นการประจานนโยบายดับไฟใต้ของพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่ชนิดหมดรูปทุกคนต่างวาดหวังไว้อย่างสวยหรูว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ปัญหาความรุนแรง สาม จังหวัดภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสจะคลี่คลาย ในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่มาอย่างยาวนาน มีสสในพื้นที่มากที่สุด มีเครือข่ายเชื่อมโยงกับประชาชนอย่างแนบแน่น เมื่อได้เป็นรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาไฟใต้ถือว่าเข้าทาง คนคาดหวังเรื่องนี้มากกว่าการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเสียอีก แต่สถานการณ์กลับตาลปัตรผิดรูปผิดฟอร์ม ก่อนหน้านี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นบ้างแต่เหตุการณ์ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากลับกลายเป็นหนังคนละม้วน ฝ่ายตรงข้ามรุกตอบโต้อย่างเข้มข้นและถี่ยิบ เล่นเอาฝ่ายรัฐเกิดอาการช็อตไปดื้อๆ อันที่จริงพอเข้าใจได้ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งมันมีความซับซ้อนละเอียดอ่อนขึ้นเรื่อยๆ จะให้คลี่คลายต้องใช้เวลา แต่แปลกใจที่รัฐบาลเริ่มเดินมาถูกทางแล้ว แต่จู่ๆกลับเดินเลี้ยวหลงทางไปเฉยๆเสียอย่างนั้น อย่างนี้ก็ต้องตั้งคำถามกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ที่ได้มาหักกลบลบกันกับเม็ดเงินงบประมาณที่ใส่ลงไปพัฒนาพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจชายแดนภาคใต้ภายใน สาม ปี สูงถึง หกหมื่น ล้านบาท ยังไม่รวมงบประมาณด้านความมั่นคงอีกปีละ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ในแง่ของการลงทุนนับว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง คนในพื้นที่ฝากถามมาว่าเม็ดเงินที่ใส่ลงไปนั้นเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือกลายเป็นเค้กก้อนใหม่ของกลุ่มผู้มีอำนาจบางคนยิ่งตกใจเมื่อได้เห็นข้อมูลของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีผู้อำนวยการสถาบันวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ระบุว่ามาตรการระดมกำลังและปิดล้อมตรวจค้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ครั้ง ขณะที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นปีละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครั้งแต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่าเม็ดเงินที่ละลายลงไปกับการลดเหตุการณ์หนึ่งครั้งต้องใช้ถึง แปดสิบแปดจุดสองแปด ล้านบาท คงต้องถามว่างบประมาณที่จะสรรลงไปแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ผิดเพี้ยนหรือไม่ ถึงขนาดมีเสียงร่ำลือของชาวบ้านในพื้นที่ว่ารัฐบาลไม่ไว้วางใจชาวบ้านจะทำอะไรไม่เคยถามแต่ให้ความไว้วางใจฝ่ายความมั่นคงมากถึงขนาดใส่เช็คที่ไม่ระบุวงเงินเบิกจ่ายกันแบบชนิดที่ไม่ต้องมีการตรวจสอบเกิดการทุจริตงบประมาณกันอย่างเอิกเกริกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้จึงกลายเป็นแดนสนธยาของผู้มีอำนาจที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางคนบางกลุ่มสภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆตอนนี้ลูกน้องต้องเสี่ยงตายอยู่แนวหน้าแต่หัวหน้ากลับเสวยสุขอยู่แนวหลังแถวแถวหาดใหญ่บ้างกรุงเทพบ้างรอคอยต้อนรับผู้รับเห เหมาเข้าพบเจรจาธุรกิจกันเม็ดเงินเพื่อการพัฒนาที่ใส่ลงไปไม่ตกถึงมือชาวบ้านและไม่ถามสักนิดว่าเขาอยากได้อะไรทุกวันนี้เหตุการณ์ภาคใต้ที่พี่น้องมุสลิมเดือดร้อนหวาดผวากินไม่ได้นอนไม่หลับแต่งบประมาณที่ใส่ลงไปมหาศาลกำลังกลายเป็นธุรกิจใหม่ที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังแสวงหาประโยชน์มีคำถามจากคนในพื้นที่อีกเช่นกันว่าเม็ดเงินที่เย้ายวนขนาดนี้จึงเปิดช่องให้มีการเลี้ยงไข้หรือไม่พรรคประชาธิปัตย์รู้เรื่องนี้หรือไม่หรือรู้แต่ต้องยอมหลิ่วตาเพราะไว้วางใจบางคนบางกลุ่ม